大家好，我叫王明世老师，欢迎大家来观看เก่งจีนกัน ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่เราสือพาสอนเรื่องช่วงเวลาทั้ง 5 ช่วงเวลาถูกไหมครับ วันนี้เราจะเรียนกันต่อนะครับ ก็คือการนำช่วงเวลานั้นแหละมาบอกเวลานะครับ ซึ่งการบอกเวลาในวันนี้นะครับ เราจะแยกย่อยให้ทั้งหมด 6 แบบ บางคนสงสัย เอ้ยทำไมมันถึงแยกย่อยขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างอ่ะ 1. เวลาตรงเป๊ะนะครับ 2. เศษนาทีหลักหน่วย 3. เศษนาทีทั่วไปอ่ะ 4. เศษ30นาที 5. เศษนาที15นาที และสุดท้ายขาดอีกจุดจุดจุดจะเต็มชั่วโมง เห็นไหมครับ ภาษาจีนคือแยกเยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ไป
Drop it.
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทวนคำศัพท์กันก่อนยกมือขึ้นมาครับ พร้อมกัน早上上午中午下午晚上第二遍早上上午中午下午晚上ถ้าจำไม่ได้ว่าแต่ละช่วงเวลาจำคำศัพท์ยังไง ให้ไปดูตาม playlist นี้เลยนะครับมาดูแบบที่1นะครับ เวลาตรงเป๊ะตรงเป๊ะก็คือไม่มีเศษนาทีเลยนะครับ มาดูคำศัพท์ก่อน跟老师读点点โมง点钟点钟โมงตรงนะครับโมงตรงคราวนี้นะครับการใช้เวลาแบบตรงเป๊ะนะครับ เราสมมุติให้เป็นเวลา 15 นาฬิกาตรง 15 นาฬิกาตรง หลักการบอกไว้ว่าเราจะต้องเอาช่วงเวลาขึ้นก่อนนะครับ แล้วตามด้วยตัวเลขตามด้วยโมงนะครับ แล้วโมงตัวนี้มันเป็นโมงตรง 15 นาฬิกาตรงนะครับ ช่วงเวลาก็คือ下午下午แล้ว บ่าย3โมงเนี่ย15นาฬิกาเนี่ย15นาฬิกามันคือ บ่าย3โมงคนจีนจะพูดตัวเลขตามหน้าปัดนาฬิกา นะครับ ถามว่า15เนี่ยพูดได้ไหมพูดได้แต่ไม่นิยมที่นิยมคือพูดตามหน้าปัดนาฬิกา นะครับโดยต้องเอาช่วงเวลาก่อนจะได้รู้ว่าเป็นช่วงเวลาไหน เช่นเลข3ตรงเนี้ย ถ้าเข็มบัญชีเลข3เนี่ยมันเป็นได้2เวลาถูกไหมนะครับเป็นตอน ตี 3ก็ได้นะครับหรือบ่าย3โมงถ้าเราไม่บอกช่วงเวลาเราก็ไม่รู้ นะครับก็เลยเป็น下午3点钟下午3点钟ได้แล้วนะครับต่อไปตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2เราสมมุติให้เป็นเวลา10นาฬิกาตรงหรือ10โมงตรงนะครับตามหลักการคือเหมือนกันเลยนะครับให้พูดช่วงเวลาก่อน10โมงมันคือช่วง สายๆนะครับเราก็จะพูดว่า上午上午ชี้เลข10 10โมงตรง点钟ฉะนั้นรวมกันครับ上午10点钟上午10点钟ได้แล้ว นะครับแบบที่2จะเริ่มเป็นแบบที่มีเศษนาทีแล้วนะครับแต่จะเป็นเศษนาทีหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข1ถึง9นะครับ1ถึง9มาดูคำศัพท์ก่อนครับ跟老师读อ่านตาม分钟分钟分钟ตรงนี้ให้เลือกใช้ได้สองแบบเลยนะครับจะใช้分ก็ได้分钟ก็ได้ถ้าใช้ จงจะหมายถึงเศษนาทีที่เป็นเศษนาทีแบบเป๊ะๆนะครับเช่น5 10 25นะครับ ที่เป็น5 5เป๊ะหรือ10 10เป๊ะ นะครับ อีกคำหนึ่งคือหลิงหลิงหลิง หลิงที่แปลว่าศูนย์ นะครับคราวนี้การใช้ เราซื้อสมมุติเป็นเวลา7โมง6นาทีหรือ 7.06 น 7.06 น นะครับเข็มสั้นชี้เลข7เข็มยาวนะครับก็ชี้ไปที่ นาทีที่6เนาะ นะครับนาทีที่6คราวนี้การใช้เหมือนการบอกเวลาตรงเป๊ะเลยแต่แค่ใส่เศษนาทีเข้าไปนะครับเราก็พูดช่วงเวลาก่อนอ่ะ7โมงเช้าตรู่早上早上7โมง7点7点ตรงนี้นะครับ จะไม่มีจงเพราะว่ามันมีเศษนาทีมันไม่ใช่ชั่วโมงตรง โอเคนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่ง早上7点แล้วก็ค่อยใส่ ด้านล่างลงไป นะครับและใส่เลข0แล้วก็เศษนาทีที่เป็นหลักหน่วยแล้วก็ปิดด้วยเฟน06นาทีนะครับพูดเรียงตัวเลยก็จะเป็น06分06分คราวนี้รวมกันทั้งหมดตั้งแต่แรกเลยนะครับอ่ะ早上7点06分早上7点06分อันนี้ตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่าง ตรงนี้นะครับตัวอย่างถัดไป จะเป็นเวลา 16 นาฬิกา3นาทีหรือ 16.03 16.03 คือเวลา 4 โมง แต่ยังไม่เย็นนะคนจีนเนี่ย4โมงยังไม่เป็น4โมงเย็นนะครับฉะนั้นเราต้องเอาช่วงเวลาช่วงบ่ายมาใช้ก็จะเป็น下午4点下午4点แล้วใส่เศษนาที03分03分รวมทั้งหมดครับ下午4点03分下午4点03分ได้แล้ว很好แบบที่3ครับแบบที่3เศษนาทีทั่วไป เศษนาทีทั่วไปก็คือ10 11 12 13 14แต่ยังไม่15นะ15จะอีกคำหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่น 18นาฬิกา10นาทีตรงนี้ไม่มีศัพท์ใหม่นะครับจะเอาศัพท์เดิมมาใช้เนาะ ตรงนี้ 18นาฬิกา10นาทีนะครับเราจะพูดว่าอะไรครับ เข็มสั้นชี้เลข6เนาะ เราจะใช้เวลาตามหน้าปัดเนาะนะครับก็เลยเป็น晚上6点ใส่เศษนาทีแล้วบวกเฟนครับ10分อีกรอบหนึ่งครับ晚上6点10分หรือใส่จงไปด้วย晚上6点10分钟晚上6点10分钟โอเคไหมนะครับต่อไปตัวอย่างถัดไปนะครับ ยังเป็นเศษนาทีทั่วไปอยู่ยกตัวอย่างเป็น 11:35 น. 11:35 นะครับ เข็มสั้นชี้เลข 11 11 เป็นช่วงสายนะครับพร้อมกัน上午11点35分หรือ上午11点35分钟รอบสุดท้ายนะครับ上午11点35分钟โอเค ทันนะครับ ถ้าไม่ทันย้อนไปได้นะครับ ก็กอวิดีโอไปเนาะกลับไปกลับมานะครับ ให้เราเข้าใจคราวนี้ตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างที่ 4 เศษเป็น 30 นาที หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ เศษเป็นนาทีแบบครึ่งชั่วโมงก็จะมีคำใหม่เนาะดูคำนี้ก่อนนะครับก็เราชื่อดู半半半半แปลว่าครึ่งนะครับ ครึ่งในที่นี้คือครึ่งชั่วโมงมาดูการใช้นะครับ การใช้ตรงนี้ง่ายสุดเลย เราจะปิดด้วยคำว่าป้านแล้วจบนะครับ ยกตัวอย่างตอนนี้เป็นเวลา 12:30 หรือเที่ยงครึ่งนะครับ เราก็จะพูดว่า中午12点半อีกรอบหนึ่งนะ中午12点半จบเลย 12โมงครึ่งนะครับทันนะ ต่อไปตัวอย่างที่ 2 14:30 น.หลักการเดียวกันแต่เราเน้นนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นเลขหน้าปัดนาฬิกา ถ้าเข็มสั้นมันชี้เลข 2 ที่เป็นเวลาโมงนะ ไม่ใช่นาทีนะครับ นาทีก็ปล่อยมันไป แต่ถ้าเป็นเวลาโมงเราจะไม่ใช้ 2 ปกตินะครับ เราจะใช้เหลี่ยง เราจะใช้เหลี่ยงเหลี่ยงตรงนี้ก็แปลว่า2เหมือนกัน เหลี่ยงตรงนี้ก็แปลว่า2นะครับ จะใช้เหลี่ยงนะ L I A N G เสียงที่3ครับ เหลี่ยง ฉะนั้นบ่ายสองครึ่ง เราจะพูดว่า下午2点半สังเกต เราซื้อไม่อ่านว่าเหลี่ยง เราซื้ออ่านว่าเหลียง เพราะอะไรครับ 3 เจอ 3 3 เจอ 3 เป็น 2 3 ก็เลยเป็นเหลียงเตี่ย พูดใหม่ทั้งหมดอีกรอบ下午2点半下午2点半对了นะครับ对了ถูกต้องเลย ถัดไปนะครับ ถัดไป แบบที่5แบบที่5คือเศษเป็น15นาที ดูสิคนจีนเนี่ยแยกย่อยยิบย่อยไปอีก มีคำเฉพาะไปอีก ต้องมาจำเยอะไปอีก ว่าสั้น เศษ15นาทีนะครับ ดูคำใหม่ก็เราชื่อตัว刻刻刻刻แปลว่า15นาที แปลว่า15นาทีนะครับ มาดู ตัวอย่างกันนะครับ ยกตัวอย่าง บ่าย 2:15 บ่าย 2:15นะครับ เราก็จะจบ ด้วยคำว่า刻แต่ นิดนึง刻เนี่ยมันแปลว่า15นาที นะครับ แล้วมีเลข1 e แปลว่า1ถูกไหม1 15นาที ก็คือ ตรงนี้ นี่15นาที15นาทีแรกเนี่ย นับเป็น1ก็เลยเป็นอีเคออีเคอ นะครับ พอเลข3ไปเลข6เลข3ไปเลข6ตรงนี้ คือ二刻แต่ ไม่ใช้二刻เพราะอะไร เพราะว่าเลข6ตรงเนี้ยมันเป็นเศษนาทีครึ่ง ครึ่งชั่วโมง เราใช้ไปแล้วเมื่อกี้ ฉะนั้น二刻ไม่มี二刻ไม่มี อย่าไปจำนะครับ พอ เลข6ไปเลข9 6ไป9เป็น อันที่3นะครับ15นาทีอันที่3ก็คือ三刻三刻นะครับ ฉะนั้น ถ้าเราจะให้ไปอีกเป็น4刻4刻มันกลายเป็นเวลา 12 ตรง ก็ไม่ได้อีก ฉะนั้นจะมีแค่一刻กับ三刻一刻กับ三刻1刻คือ 15 นาที2刻คือ 30 ไม่ได้3刻คือ 45 ได้ โอเคไหมนะครับเขียนให้1刻คือ 15 นาที3刻45 นาที ทันนะครับโอเค คราวนี้ตรงนี้มันเป็นเวลา เราจะลบออกให้หมดก่อน <laughs> เดี๋ยวจะงงคราวนี้มันเป็นเวลาบ่าย 2:15 นาทีนะครับก็เลยเป็น下午2点1刻อีกรอบหนึ่ง下午2点1刻ได้แล้ว下午2点1刻很好อีกตัวอย่างถัดไปครับ เมื่อกี้เป็นตัวอย่าง1刻ถูกไหมหรือ一刻รอบนี้ตัวอย่างเป็น三刻三刻นะครับ 6:45ก็คือ6โมงเช้าเนาะกำหนดให้เป็น6โมงเช้านะครับพร้อมกัน晚上เอ้ยไม่ใช่สิ6โมงเช้าพูดผิด早上6点3刻早上6点3刻จบไม่ต้องใส่เฟินไม่ต้องใส่เฟินจงเพราะว่า刻มันแปลว่า15นาทีอยู่แล้วไม่ต้องเอานาทีมาใส่โอเคเนาะนะครับอันนี้แบบที่5บางคนโอ้มาถึงแบบที่5ก็คำศัพท์เยอะเหลือเกินงงไปหมดไม่ไหวแล้ว มาดูอันสุดท้ายสุดท้ายนะครับ ขาดอีกจุดจุดจุดจะเต็มชั่วโมง ตรงนี้เป็นการบอกเวลาที่ใกล้จะเกือบเต็มชั่วโมงเช่นอีก15นาทีอีก10นาทีอีก8นาทีนะครับเวลาที่มันใกล้ที่จะเต็มชั่วโมงแล้วนะครับฉะนั้นตรงนี้เราจะไม่ใส่ช่วงเวลาเพราะเหมือนเวลาสื่อสารแล้วเราบอกเฮ้ยเนี่ยอีกเท่านี้นะจะถึงเวลานี้นะ เหลืออีกเท่านั้นเท่านี้จะถึงเวลานี้ คือเราสื่อสารกันอะเรากำลังพูดเวลานี้อยู่แล้ว เรารู้ว่าเป็นเวลาตรงเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องพูดช่วงเวลา โอเคไหมนะครับคราวนี้มาดูคำศัพท์ครับ跟老师读อ่านตาม 差差 พยายามแบบ ดูปากเราสึกเวลาพูดเนาะ ch มันจะต้องปากเพเยอนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น 差差 差แปลว่าขาดอีก ยกตัวอย่าง 17:50 นาที 17:50 นาที เรื่องการขาด ก่อนที่จะถึงชั่วโมงเต็ม ปกติเราจะเอา ช่วงเวลาขึ้นก่อนถูกไหม ตรงนี้สลับเลย เอาคำว่าชาขึ้นก่อน มีแค่อันเดียวนะ ที่ต้องเอาแบบนี้ขึ้นก่อน นะครับเรามาดูกัน 17 นาฬิกา มันจะถึงกี่โมงครับ โอเค มันจะถึง 6 โมงเย็นเนาะ มันเป็นช่วงเวลาจะถึง 6 โมงเย็นนะครับอย่างตรงนี้มันเป็น อีก 10 นาทีถูกไหมครับ อีก 10 นาทีจะ 6 โมงเย็น เราก็ต้องพูดว่าขาดอีก 10 นาที แล้วก็ค่อยพูดกี่โมง ก็เลยเป็น 差10分6点差10分6点อีก 10 นาที 6 โมง ขาดอีก 10 นาที 6 โมง ทันเนาะ นะครับ คราวนี้ตัวอย่างสุดท้าย ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ มันเป็นเวลา เหลือนะครับ เหลืออีกเท่าไหร่ถูกไหม ตรงนี้มันเหลืออีก 15 นาทีเนาะ 9 ถึง 12 เนี่ย มันเป็น 15 นาที มันเป็น 15 นาที ซึ่ง 15 นาทีเนี่ย เวลาเราพูดเป็นอีเคอ พูดเป็นอีเคอฉะนั้นถ้าเราจะพูดเป็นจีนก็ต้องบอกขาดอีก 15 นาที ก็เลยเป็น差一刻分ไม่มีนะครับ เพราะถ้ามีเคอไม่ต้องมี分差一刻10点差一刻10点差一刻10点ได้เนาะ โอเคนะครับ จบแล้วเรื่องการบอกเวลาอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่เราจะแยกออกมาเป็นข้อๆนะครับ จะได้แยกได้ ถ้าจำหลักการอะไร ไม่ได้เลย นะครับ เวลาจะบอกเศษนาที ให้ใช้หลักการที่ 3 คือการบอกเศษนาทีทั่วไป นะครับ ก็คือมันกี่นาทีเราก็บอกนาทีแล้วตามด้วยเฟินหรือเฟินจงคือจบ เคอกับ30จำไม่ได้ก็ปล่อยมัน นะครับ คนจีนฟังรู้เรื่อง โอเคนะครับอย่าลืมไปทบทวนกันนะ แล้วจะจำแม่นขึ้น นะครับ今天就学到这里啊，加油，再见。
Slowly kisses passing by the river.